รัฐบาลพังแล้วสองตระกูลปะทะเดือดสองนายใหญ่ระอุเพื่อไทยซัดเขากระโดงอย่าสนใจพรรคไหนพรรคภูมิใจไทยสวนชิดชอบครองที่ดินผิดอะไรจากที่มีการรายงานค่ะถึงการแตกหักระหว่างบิ๊กบุรีรัมย์กับเจ้าของบ้านจันทร์ส่องหล้าในศึกเอาภัยกับเขากระโดงซึ่งก็จะนำไปสู่ค่ะจุดจบของรัฐบาลเมื่อต่างฝ่ายต่างก็มีการเอาคืนกันผ่านกระทรวงที่ทั้งสองมีการยึดกุมอำนาจเอาไว้และดูเหมือนว่าจะสะเทือนไปถึงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีด้วยล่าสุดข่าววันนี้วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายไพศาลพืชมงคลนักกฎหมายได้มีการออกมาโพสต์ข้อความถึงกรณีอาการแตกหักของพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยว่าเพลงกระบี่อำมหิตบรรเลงแล้วเพื่อไทยเดือดกระซวกคืนภูมิใจไทยส่อแตกหักความเดิมคือกระทรวงมหาดไทยโดยรัฐมนตรีออกคำสั่งให้เพิกถอนกรรมสิทธิ์ที่ดินอภัยอ้างว่าเป็นที่ธรณีสงฆ์ตามคำวินิจฉัยของคณะกรรมการกฤษฎีกาเป็นผลทางกฎหมายให้บริษัทอัลไพน์กอล์ฟของตระกูลชินวัตรต้องฟ้องคดีต่อศาลภายใน เก้าสิบ วันมิฉะนั้นจะเป็นการยุติว่าเป็นที่ธรณีสงฆ์นายกอุ๊งอิ๊งก็จะต้องข้อหาละเมิดจริยธรรมร้ายแรงตกกระป๋องทันทีขณะเดียวกันที่ดินการรถไฟเขากระโดง ห้าพันแปดสิบสาม ไร่ซึ่งศาลสูงสุดตัดสินแล้วถึงสองคดีให้เพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่เอกชนมีการเอาที่ดินการรถไฟดังกล่าวไปออกโฉนดให้ตกเป็นของการรถไฟแต่ปรากฏว่ากระทรวงมหาดไทยไม่ได้มีคำสั่งใดๆแต่อธิบดีกรมที่ดินมีการไปตั้งกรรมการตรวจสอบคำตัดสินของศาลแล้วมีมติเป็นเอกสารแจ้งไปยังการรถไฟว่าไม่เพิกถอนเอกสารสิทธิ์อย่างนี้มันก็อยู่กันไม่ได้สิครับมีการเคลื่อนไหวเพิ่มเติมดังนี้เมื่อวานนายทรงศักดิ์ทองศรีแกนนำสำคัญของสำนักเขากระโดงมีการแถลงยืนยันว่าจะไม่มีการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ดินเขากระโดงเด็ดขาดและเรื่องจบแล้วเมื่อวานเช่นกันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแถลงว่าคำพิพากษาศาลสูงสุดว่าที่ดินเขากระโดง ห้าพันแปดสิบสาม ไร่เป็นของการรถไฟให้กรมที่ดินเพิกถอนเอกสารสิทธิ์นั้นถึงที่สุดแล้วผูกพันส่วนราชการทั้งหมดตามคำพิพากษาของศาลหักกันซึ่งหน้าแบบนี้หนาวหนาวร้อนๆกันทั้งกระทรวงมหาดไทยและกรมที่ดินสิครับเพราะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมจะพูดเอามันอย่างเดียวไม่ได้เมื่อทราบความอย่างนี้แล้วก็มีหน้าที่ต้องรายงานนายกให้มีคำสั่งตามระเบียบบริหารราชการแผ่นดินให้กระทรวงมหาดไทยเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ดินเขากระโดงเป็นของการรถไฟด้วยมิฉะนั้นก็จะมีความผิดซ้ำรอยนายกยิ่งลักษณ์เช่นเดียวกับนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแถลงว่าได้สั่งการให้การรถไฟไปยื่นคำร้องต่อศาลขอให้ศาลทำการไต่สวนเพื่อมีคำสั่งให้กรมที่ดินปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลต่อไป ก็จะมีผลทางกฎหมายเชื่อมโยงไปถึงนักการเมืองสำนักเขากระโดงที่อาจจะต้องข้อหาละเมิดจริยธรรมต่อไปด้วยและที่สำคัญรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมจะสั่งน้ำลายอย่างเดียวไม่ได้ก็จะต้องติดตามกำกับให้การรถไฟเข้าครอบครองทำประโยชน์ที่ดินพระราชทาน ห้าพันแปดสิบสาม ไร่นี้ในทันทีและอาจจะต้องเรียกค่าเสียหายจากผู้ครอบครองทำประโยชน์โดยผิดกฎหมายต่อไปด้วยต้องดูต่อไปครับว่าเพลงกระบี่อำมหิตจะกระซวกกันอย่างไรต่อไปแต่ขณะเดียวกันประชาชนไทยทั้งประเทศตอนนี้ลุกฮือขึ้นแล้วเพราะไม่ยินยอมให้ขบวนการโกงชาติโกงที่ดินการรถไฟไปเป็นของส่วนตัวได้โดยเด็ดขาดทั้งนี้ทีมข่าว The Critics ค่ะได้มีการตรวจสอบถึงความเคลื่อนไหวแกนนำของสองฝ่ายก็พบร่องรอยที่ก็ตอกย้ำค่ะถึงความแตกร้าวของพรรคเพื่อไทยกับพรรคร่วมอย่างพรรคภูมิใจไทยโดยพบว่าค่ะเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าวถึงกรณีกรมที่ดินมีมติไม่เพิกถอนที่ดินเขากระโดงซึ่งเป็นข้อพิพาทกับการรถไฟแห่งประเทศไทยเรื่องนี้มีความสำคัญหากที่ดินดังกล่าวเป็นของการรถไฟแม้กระทั่งตารางวาก็เสียไปไม่ได้เมื่อวานนี้การรถไฟได้มีการยื่นขอต่อศาลปกครองกลางแจ้งเหตุว่าอธิบดีกรมที่ดินปฏิบัติตามคำพิพากษาไม่ครบถ้วนตามพรบจะตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาศาลปกครองพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา เจ็ดสิบห้าทับสาม ด้วยขอให้ศาลปกครองพิจารณาหรือไต่สวนกำหนดวิธีการดำเนินการให้เป็นไปตามคำพิพากษาของศาลปกครองกลางโดยในวันนี้ผู้ว่าการรถไฟทำหนังสือยื่นไปยังกรมที่ดินเพื่อคัดค้านหนังสือของอธิบดีกรมที่ดินตามมาตรา สี่สิบสี่ แห่งพรบวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครองซึ่งในข้อกฎหมายระบุว่าต้องยื่นภายใน สิบห้า วันที่จะครบกำหนดในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การรถไฟแห่งประเทศไทยจะไปหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมเพื่อฟ้องขับไล่ผู้บุกรุกที่ดิน เก้าร้อย กว่าแปลงซึ่งขั้นตอนนี้ยังพอมีเวลาที่จะดำเนินการส่วนปัญหาที่ดินเขากระโดงที่ยืดเยื้อมานานนั้นต้องทำตามกฎหมายตนไม่ดำเนินการล่าช้าอยู่แล้วกรณีดังกล่าวเป็นปัญหาในระดับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติโดยกรมที่ดินให้เหตุผลว่าการรถไฟมีหลักฐานไม่เพียงพอขณะที่การรถไฟเชื่อว่ามีหลักฐานเพียงพอจึงได้ดำเนินการไปพร้อมกันนี้นายสุริยะยังมีการเปิดเผยว่าไม่ต้องการให้ขยายผลเรื่องนี้โยงไปประเด็นการเมืองอยากให้ดำเนินไปตามกระบวนการเมื่ออธิบดีกรมที่ดินชี้แจงมาแบบนี้แต่การรถไฟเห็นว่าไม่ใช่ก็ต้องรักษาสิทธิ์ของการรถไฟเรื่องนี้ต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่านำเรื่องนี้ไปเชื่อมโยงว่าใครอยู่พรรคไหน อย่างไรก็ตามในวันเดียวกันนั้นก็คือวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่อาคารรังวัดและแผนที่กรมที่ดินนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวถึงข้อพิพาทดังกล่าวว่าในประเทศไทยมีพื้นที่ใดที่การออกรางรถไฟไป หนึ่ง กิโลเมตรตรงไหนบ้างที่ไม่ใช่ชุมทางแต่เป็นสถานีใหญ่ๆแล้วทำไมต้องเป็นแค่พื้นที่ตรงนี้การไฟฟ้าแห่งประเทศไทยจะเอาที่ดินไปทำอะไรนายทรงศักดิ์กล่าวว่าน่าจะมีแผนที่บางตอนที่หายไปซึ่งแผนที่ที่นำมาแสดงตนดูแล้วมีการคลาดเคลื่อนอยู่ประมาณ ห้าร้อย เมตรซึ่งมองว่าน่าจะมีความขัดแย้งกันแต่การรถไฟยังไม่มีหลักฐานชัดเจนที่จะทำให้คณะกรรมการสามารถเพิกถอนได้ครั้งนี้ก็เป็นสิทธิ์ของการรถไฟที่จะไปฟ้องร้องตามกฎหมายต่อไปเมื่อถามถึงข้อกังขาว่าหนึ่งในกรรมการตรวจสอบเป็นคนในกลุ่มเพื่อนเนวินทำให้นายทรงศักดิ์กล่าวว่าคิดมากไปทุกคนที่มาเป็นคณะกรรมการก็มีกฎหมายรองรับอยู่แล้วหากการทำหน้าที่อะไรผิดไปและมีคนติดใจก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายจะไปมองว่าคนนั้นคนนี้เป็นใครไม่ได้เมื่อถามว่าในพื้นที่เขากระโดงปรากฏว่ามีการถือครองที่ดินจากคนตระกูลชิดชอบอยู่กว่า ยี่สิบ แปลงได้มีการตรวจสอบอะไรเพิ่มเติมหรือไม่นายทรงศักดิ์กล่าวว่าการได้มาของที่ดินเขากระโดงได้มาตามประมวลกฎหมายที่ดินจะจำกัดว่าตระกูลหนึ่งจะไม่มีสิทธิ์ไปครองที่ดินเลยก็คงไม่ได้มีกฎหมายตรงไหนที่ห้ามตระกูลหนึ่งเข้าไปถือสิทธิ์ที่ดินตามกฎหมาย